สวัสดีปีใหม่ พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง ปีนี้ก็ก้อยแรกของปี ก็มาขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ที่ติดตามชายหล่ามาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ติดตามมาจนฮอดมื้อนี้นะครับ จั่งใดก็มาขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การสนับสนุนชายหล่าครับ จั่งใดก็ขอให้ FC ชายหล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ภายในปี 67 นี้นะครับทุกคน โอ้ พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ กันครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดลาบแซ่บๆ ครับ 30 กีบนี่ผมต้มมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ความขม ความแซ่บ <coughs> ขาดบ่ได้ครับ เราต้องมีดี เราต้องมีดีใส่ อู้ ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นสีนี่เนี่ย ผมเอาแช่ฟรีซไว้พี่น้อง อันเลือดมัน มันเลยเป็นเข้มๆ เลยครับ นี่ หอมซอยไว้แล้วครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ได้หลายได้นี่ครับ เต็มถาดแล้วผมว่าเนี่ย โอ้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย แต่แซ่บขนาดเลย หอมข้าวคั่ว เต็มถาดครับ เบิดบ่ล่ะ ข้าวเหนียวอยู่นี่ครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง ปีนี้ก็ก้อยแรกของปี ก็มาขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ที่ติดตามชายหล่ามาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ติดตามมาจนฮอดมื้อนี้นะครับ จั่งใดก็มาขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การสนับสนุนชายหล่าครับ จั่งใดก็ขอให้ FC ชายหล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ภายในปี 67 นี้นะครับทุกคน ครับผม ปวมครับ ผักแมกนำพี่น้อง ขม ขมอำลำดีขนาดครับ แซ่บพี่น้อง เสียดายมื้อเช้าผมกินข้าวบ่ได้บ่ค่อยหลาย กินหนักยามมื้อแลงครับ ครับ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพี่น้อง FC ชายหล่าครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีปี 2567 นะครับ ขอให้พี่น้อง FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ